ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเราจะ test กาแฟนะจ๊ะ จะดูซิว่ามันจะอร่อยไหม อันนี้รสปารีสนะคะ กลิ่นปารีส เดี๋ยวลอง test ดู นี้ได้กาแฟมาแล้วนะจ๊ะ
ฮัลโหล วันนี้พี่เอ็กซ์ต้าได้ไปชิมกาแฟมาที่ออฟฟิศอ่ะ นักดื่มกาแฟเยอะ แล้วก็พี่เอ็กซ์ต้าเองอ่ะเป็นคนที่ มี กาแฟแคปซูล อยู่ตลอด เมื่อก่อนอ่ะไม่รู้จักหรอกว่า กาแฟแคปซูลนะคะมันเป็นอย่างไรนะคะ กาแฟแคปซูลมันเป็นอย่างไร ดื่มกาแฟเนี่ยมันไม่เสมอไปที่จะทำให้เราอาเจียนเวียนหัว ไปทำงานที่บริษัทปัจจุบันเพื่อนร่วมงานให้ลอง test ดื่มกาแฟ ปรากฏว่าไม่มีเอฟเฟกต์ก็เลย ดื่มมาตั้งแต่เริ่มทำงานจนถึงปัจจุบันนี้เข้าปีที่ 5 เพิ่งจะดื่มกาแฟนะคะ ตอนนี้อายุ 40 กว่าๆแฮ่แฮ่แฮ่ <laughs> ผสวผู้สูงวัยแล้วพิกต้าก็เลยรับปากกับเพื่อนร่วมงานไว้ว่า เดี๋ยวไปหากาแฟให้นะคะ เราใช้กาแฟของ Nespresso นะคะ อันนี้จะเป็นกล่องที่ได้มานะคะ ข้างในกล่องเนี้ยนะคะ ก็จะมี นะคะจะมีกาแฟอยู่ เป็นหลอดนะคะ อันนี้ได้มาจากที่ร้าน กาแฟที่เป็นแคปซูลเนี่ย ถ้าไปดูวิดีโอก่อนหน้าที่เพกต้าเคยทำอ่ะ เครื่องชงกาแฟก็จะเป็นรุ่นธรรมดาธรรมดา วันนี้กาแฟที่ไปชิมมา มันเป็นกาแฟที่เขาเพิ่งโปรโมทมาใหม่ มันก็จะมี Eastern Blue มีปารีสนะคะ แล้วก็จะมีอีกรสหนึ่งนะคะ อีกรสชาติหนึ่งนะ มันเป็นรสชาติเกี่ยวกับเครื่องเทศนะ ไม่ได้สนใจเครื่องเทศเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ไอ้ที่สนใจเนี่ยสนใจอะไร สนใจ Eastern Blue สนใจ Eastern Blue ตัวนี้นะคะ สี ส้มเลยนะอันเนี้ยตอนที่เขาชงให้อ่ะหอมมากเลยถ้าอิสตันบูลจะเป็นอย่างนี้ก็จะหอม มากเลยนะคะสำหรับคนที่ดื่มกาแฟแต่ว่าก่อนหลังจากอิสตันบูลอ่ะ ให้ชิมปารีสนะคะให้ชิมปารีส ปารีสหอมมากนะคะหอมมากเค้กต้าก็เลยตัดสินใจนะคะเอาปารีสมาด้วย cap จะเป็นสีแบบนี้ไปคุยกับคนขายกาแฟมาเหมือนกันนะคะคนขายกาแฟก็บอกว่ากลิ่นแต่ละกลิ่นอ่ะมันก็จะมี ความเหมือน และแตกต่างนิดหน่อยเค้กต้าชอบกลิ่นอยู่แล้วโดยปกติเวลาซื้อกาแฟมาอันเนี้ยจะเป็นโกโก้เวลาเข้าเครื่องชงกาแฟหอมมากกลิ่นนี้ก็จะหอมวานิลานี่ก็จะหอมอันนี้ก็จะเป็นสีออกทองทองนะคะ หลายๆกลิ่นอะอย่างแอลมอนด์นะคะแอลมอนด์ก็จะเป็นแบบนี้ อัลมอนด์เนี่ยคือหอมมากเลยจะบอกว่าทุกครั้งที่มีอัลมอนด์ cap จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งที่ชงอ่ะต้องไปยืนดม แล้วก็มีอันนี้จะเป็นกลิ่น forest fruit ที่แปลว่าผลไม้นะคะ ก็ cap คือ cap อันนี้ที่ให้ดูตั้งแต่แรกนะคะเป็นมี limited ด้วยอันนี้จะเป็น special reserve Jamaica Blue Mountain นะคะซื้อมาตั้งแต่น่าจะประมาณ2 เดือนที่แล้วอร่อยหอมนาโปลีนะคะนาโปลีนี่จะเป็นเลเวล13ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นเลเวล13ดื่มแล้วโอ้โหได้ใจเลยนะคะ อย่างนี้คาราเมลนี่ก็หอมนะคะหอมกลิ่นหลักๆเลยอ่ะที่เพกต้าเอา cap ใส่ลงไปปุ๊บแล้วก็ต้องยืนดมนะก็จะมีคาราเมลวานิลา อัลมอนด์โกโก้หลายๆคนก็ไม่ได้แบบชอบกลิ่นเหมือนเพกต้านะอันนี้ของอินเดียอันนี้ก็จะเลเวล11นะคะแต่ว่าอินเดียนี่ก็จะหอมมี limited ด้วยนะคนชอบกินกาแฟ อันนี้จะเป็น limited ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะหน้าตาคัมริด้าหลายๆคนที่ดื่มกาแฟ cap ของ Nespresso อ่ะก็คงจะมี moment ที่ไม่แตกต่างกันมากถ้าเราไปที่ shop กาแฟ เราก็จะมักไป ทดลองดื่มกาแฟรสชาติต่างๆที่เขามีมาใหม่ๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดหอมนะคะก็สามารถไปช้อปปิ้งมาได้นะคะวันนี้เฮกต้าเลยโชคดีมากเลยมีตัวนี้ตัวหนึ่งที่อยากจะให้ดูอันนี้ฮาวายอันนี้ก็เป็น special นะหอมมากเลยอันเนี้ยอินโดนีเซียนี่ก็หอมนะอินโดนีเซียนี่จะเลเวลไม่สูงแค่เลเวล8เองแต่คือหอมมากมีหลายเลเวลนะที่เพกต้าชอบทุกคนที่มองตัวเองว่าเราเนี่ยไม่น่าจะดื่มกาแฟได้แล้วอยากลองดื่มนะคะเริ่มต้นที่ Nespresso Cap แล้วก็เริ่มต้นที่เลเวล4ก่อนก็ได้นะคะมันจะมีตั้งแต่เลเวลต่ำๆแต่พี่ต้าจำได้ว่าตอนนี้พี่ต้าลองเลเวล4นะคะแล้วก็ค่อยๆปัดขึ้นมาเป็นเลเวลสุดท้ายก็คือเลเวล13แล้วก็จะมีกาแฟที่เป็น special ที่เขาเป็นช็อตนะคะ เราก็จะไป หาดูที่ shop ของ Nespresso ได้นะคะแต่กาแฟพวกนี้ พี่ก็ดื่มเป็นสุขภาพเพราะว่าเราทำงานอะบางพอติดแล้วมันก็ต้องพูดประมาณว่าดื่มเพื่อสุขภาพจริงๆแล้วว่ากลิ่นมันทำให้ติดนานแล้วก็เลิกได้ไหมน่าจะได้แต่ว่าต้องใช้เวลาเพราะว่าดื่มทุกวัน bye bye เอามาฝากนะคะเอามาฝากเอา Nespresso มาฝากวันนี้เอา cap มาอวดนะคะเอา cap อวดเพราะไปช็อปมาเยอะแยะมากมายเจอกันใหม่นะ